ที่ดูแลสวนนี้ใช่ไหมคะแต่แรกๆ
ค่ะใช่
ครั้งนี้ที่มาตัดเนี่ยมันมีความแตกต่างกว่าที่ผ่านๆมายังไงบ้างคะพี่
ทางมันงุบลงดีมันจะมันจะ สูงขึ้นไปทีนี้พอพอใส่ ปุ๋ยเนี้ยมันทางมันห้อยลง เพราะว่าที่เราแทงแทงมา ปกติมันก็ทลายใหญ่แต่มันเป็นบางต้นใช่ไหมคะถ้าลายที่แบบเล็กๆอ่ะน้ำน้ำหนักก็ดี
อ่ะ ค่ะ
ก็มาแทงงวดแรกก็ไม่ได้คิดอะไรโอ้มันแปลก ทางทางนะที่เราแทงแทงแต่งเอาไว้อะนะ
อืม
มันก็จะโหมลงมามาปิดทางที่เราเนี่ยหมดเลยไว้มืดอ่ะนั่นแหละปกติเราทำไว้สว่างเลยเพราะว่ามันเข้าออกมันรถมันไถมันวิ่งทีนี้ก็เลยบอกแกว่าเออมันผิดปกติจริงแหละ
อืมอืม อืม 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 อืม
อย่างนั้นเลยถึงได้คิดว่าเชื่อ
ปกติมันเป็นยังไงจ๊ะไอ้ที่พี่บอกว่า
มันไม่มีลายเป็นเป็นที่เป็นเม่นให้ดูเลยนะปกติลายมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะถ้าถ้าไม่เต็มอ่ะถ้าไม่ไม่ถึงปุ๋ยจริงๆอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้
เออ อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ทีนี้ ไอ้นี่มันถือว่ามันเต็มแล้ว ปกติมันจะครึ่งอยู่แบบนี้ส่วนมากมันจะไม่เต็มเยอะกว่าที่เต็มแต่มางวดนี้ถ้าลายเล็กๆก็คือเต็มอ่ะใครจะไปเชื่อ
อืมอืม มันเต็ม เนาะ
หนึ่งกิโลกับห้าสิบแล้วใส่เหมือนกับปุ๋ยนี่ทุกอย่างถ้าต้นหนึ่งเราใส่สี่กิโลใช่ไหมคะต่อต้นปกติเราใส่ปุ๋ยต้นสี่กิโลแกบอกว่าใส่สี่ช้อน
ค่ะค่ะ ค่ะ อ่ะ สี่ช้อนค่ะ
แกบอกว่าโรยให้รอบสี่ช้อน
ค่ะอ่า
แต่ว่าถ้าไปบอกก็บอกแล้วว่าไม่มีใครเชื่อไม่มีใครเชื่อค่ะนอกจากว่า
อืม แต่วันนี้เชื่อแล้วเนาะเชื่อแล้ว <laughs> สุดยอดค่ะขอบคุณค่ะ
เชื่อแล้วอันนี้อันนี้เชื่อเชื่อแล้วค่ะอันนี้เชื่อแล้วค่ะ ค่ะค่ะ